แล้วนานไหมกว่าจะมาเจอความรักครั้งที่สอง
เอ่อนานค่ะก็เอ่อเป็นช่วงจริงๆมีครั้งที่สองอ่ะก็เจ็บเหมือนกันแต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เอ่อ
อืม
อันเนี้ยเขาเป็นออกแนวเก้งคบกันแค่แป๊บเดียวแต่รู้สึกว่าเขาทำเราเจ็บเพราะว่าเขาอ่ะเหมือนคบซ้อน
เราไปเจอเขาได้ยังไง
คือเขาก็ทักเรามาในทาง Facebook อะค่ะ แล้วก็ตอนนั้นอะด้วยความที่เราเด็กแล้วเขาก็โตแล้วเราอะงี่เง่าเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย
ณช่วงเวลานั้นเราอายุเท่าไหร่ลูก
ช่วงมปลายค่ะ
อะมปลายก็ยังมีความแบบ เด็กอยู่นิดนึง
ใช่เวลาสั้นๆคือเรื่องของเรื่องอะที่แบบ แตกหักเพราะว่าเขาอะพากิ๊กของเขาอะมาทำหน้าอกที่กรุงเทพแล้วเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าเป็นรุ่นน้องซึ่งคลินิกอะมันอยู่ใกล้บ้านหนูฝากดูแลหน่อยได้ไหม
อ๋อก็แบบเออไม่เป็นไรเอารุ่นน้องเดี๋ยวเออ
เออรุ่นน้องเป็นแบบตุ๊ดเด็กอะไรอย่างเงี้ยมามาทำจะทำหน้าอกคลินิกแถวบ้านเออไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลให้เราก็อยากจะเอาใจเขาเพราะว่าเรากำลังงอเขาอยู่
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเราก็ไปดูแลเขาก็มาด้วยนะปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาปวดรี่คู่
อืม
เขาก็เลยไป เสร็จปุ๊บด้วยความกระเทยอ่ะพอมาอยู่ด้วยกันในห้องอ่ะมันก็เมากัน
อืม
เพื่อนเพื่อนที่มาทำหน้าอกเขาบอกเนี่ยพี่เขาอย่างงู้นอย่างนี้สรุปก็โปะแตกอีเราก็แบบช็อก cinema อยู่มุมมืดเพราะว่าเขาก็มากับเพื่อนเขาด้วยแล้วเราก็แบบ
นางเมากับเพื่อน
เมากับเพื่อนเนี่ยผู้ชายคนนี้จีบอยู่แล้วเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะคุยกับคนนี้อยู่เหมือนกัน
อ่า
ก็ช็อก cinema เราก็แบบ และทำไงดีวะตอนนั้นก็แบบเจ็บนะถึงจะแบบคบกันสั้นๆแต่เราไม่เคยแบบโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็แบบโอเค สู้เสือต่อยังไงหรอแก เราล้วงเราก็ต้องล้วงออกมายังไงหรอแกอุ้ยจริงหรอเขาแบบ
อืม
เขาเขาทำยังไงกับหล่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาจีบหล่อนขนาดนี้หรอโอ้โหแกแบบไปพักที่คอนโดเขาเลยหรออะไรอย่างงี้ เราก็แบบล้วงโอเค รู้หมดแล้ว คือแบบ ไปให้เขาแทงเล่นนะมีดอะเขาเจ็บมากตอนนั้นแบบเล่น เอ็ม วี กลับบ้านเดินออกจากคลินิกเดินร้องไห้ คือเรียกรถวินมอเตอร์ไซค์พี่
แต่เราเป็นอย่างนี้นะผู้หญิงก็เป็น
อยากรู้ทั้งทที่รู้ว่าเจ็บ
เราต้องอยากรู้เราต้อง หย่อนหย่อนไปก่อนรู้หมดละ
ก็ รู้หมดละ
เราแยกเลย
ก็แยกเลยก็บล็อกเลย
เราไม่มีส่งไปบอกเขาว่าเรารู้หมดแล้วนะ
เขาก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าอยู่ๆเราออกจากคลินิกแล้วเราก็บล็อกเขาทุกช่องทางเลย
อ่ะ เขาต้องรู้ละ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็แบบมาเคลียร์ใจกันแล้วก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
ณตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือครั้งที่สองจบไปเข็ดไหมเพราะมันเจ็บอะบางคนก็บอกอุ้ย
ที่สอง
ไม่เอาละ
มันก็เข็ดอยู่ช่วงนึงอ่ะแต่พอ แต่พอนานไปมันก็รู้สึกว่ามันก็เหงาอ่ะชีวิตคนเราพอมาเห็นเพื่อนมีแฟนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
อ่ะจริง จริงฉันต้องไปต่อมันเรื่องจริงคือตอนตอนถ้าสมมติว่ายังยังอยู่กันนิ่งๆสดๆเราก็ไม่ได้นีดแต่ถ้าเราถ้าเพื่อนคนนึงมีอ่ะเราหันไปแล้วก็
อิจฉา
เป็นไรตักข้าวเองไม่เป็นไง เป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอยู่อยู่ลิ้นเปี้ยเดี๋ยวเองทำอะไรอยู่อ้าวเป็นไรอ่ะ
ไม่เออเลนไป
เป็นแบบนี้
ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็น
อ่ะ <laughs>
<laughs>